เชฟโรเลต เชฟโรเลตเป็นรถยนต์ที่ถูกคิดค้นขึ้นครั้งแรก โดยหลุยส์ เชฟโรเลตกับเพื่อนของเขา ในเดือนพฤศจิกายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด หลังจากผ่านไปประมาณ สิบเก้า ปี พวกเขาก็สามารถที่จะทำยอดขายแซงผู้แข่งขันรายใหญ่อย่างฟอร์ดได้เป็นผลสำเร็จ ต่อมาหลังจากนั้นพวกเขาก็เข้าไปอยู่ภายใต้การบริหารของ เจเนอรัล มอเตอร์ ผู้นำทางด้านการผลิตและจัดจำหน่ายรถยนต์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ผ่านการนำเข้ามาโดยวิลเลียม ซี ดูแรนซ์ ซึ่งเป็นหุ้นส่วนให้กับทางหลุยส์ เพราะหลังจากที่เชฟโรเลตประสบผลสำเร็จ เขาก็ได้เข้าซื้อหุ้นของทาง เจเนอรัล มอเตอร์ โดยที่เขาได้คัดเลือกเข้าไปเป็นหนึ่งในผู้บริการ และดึงรถยนต์ที่ตนเองเป็นฝ่ายคิดค้นมาอยู่ภายใต้การดูแลจนถึงปัจจุบัน ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เชฟโรเลตได้พัฒนารถกระบะคันแรก วันตัน หรือหนึ่งตัน ขึ้นมาเพื่อบรรทุกของหนักและสินค้าต่างๆภายในโรงงาน ในช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เชฟโรเลตเป็นที่นิยมมากจนได้ชื่อว่าหนึ่งในสิบของรถยนต์ทั้งหมดที่ขายในสหรัฐอเมริกาช่วงนั้น จะต้องมีหนึ่งคันที่เป็นเชฟโรเลต ในปีคริสต์ศักราช สองพันแปด เชฟโรเลตภายใต้บริษัท เจเนอรัล มอเตอร์ คอร์ปอเรชั่น ฉลองดำเนินกิจการมาครบ หนึ่งร้อย ปีเต็ม โดยมีกิจกรรมพิเศษทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทย สัญลักษณ์ของเชฟโรเลต โลโก้ของเชฟโรเลตนั้นมีชื่อเรียกว่าโบไท ซึ่งที่มาของมันนั้นมีหลายเรื่องเล่า เรื่องเล่าแรกคือ วิลเลียม ซี ดูแรนซ์ ผู้ร่วมก่อตั้งเชฟโรเลต บอกไว้ในหนังสือประวัติของแบรนด์ว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากวอลเปเปอร์ของโรงแรมในฝรั่งเศสที่เขาได้ไปพัก แต่อีกเรื่องเล่าคือภรรยาของวิลเลียมบอกว่าสามีของเขาเปิดเจอสัญลักษณ์ที่คล้ายกันนี้ในหนังสือพิมพ์ ส่วนเรื่องเล่าสุดท้ายเผยว่าโลโก้นี้ได้แรงบันดาลใจมาจากกากบาทบนธงชาติของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเป็นสถานที่เกิดของวิลเลียมผู้ก่อตั้งเชฟโรเลต แต่ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าแท้ที่จริงแล้วโลโก้นี้คืออะไรกัน ส่วนโลโก้โบไทก็ถูกปรับรูปลักษณ์อย่างต่อเนื่อง จากเดิมที่เป็นสีขาวดำถูกปรับมาเป็นสีฟ้า และกลายเป็นสีทองอร่ามในปัจจุบัน